นี่ฝีมือคุณยายชิ้นแรก และชิ้นต่อไปกำลังทำ
เปลียงแล้วก็เสียเวลานั่ง
ม้วนวนไปวนมา
เวลา
หมุนไปหมุนมาก็เกี่ยวไปซื่อ เกี่ยว
เกี่ยวเกี่ยว
จ้ะ
เกี่ยว อ๋อ เกี่ยวไปทุกอันทุกอัน
จ้ะ ขึ้นจั่งซี้ก็ลงจั่งซี้
อ๋อ
เอาโคมทางเทิงนี่ไปเกี่ยว
อ๋อ โคม เอาโคมข้างเทิงแล้วก็เกี่ยวลงข้างล่าง
จ้ะ
ทุกอันทุกอัน
จ้ะ
อ๋อ ชั้นต่อไปก็เฮ็ดคือกันหมดเลยติยาย
จ้ะ
อ๋อ อันนี้เสร็จแล้ว อันนี้ก็เสร็จชั้นที่หนึ่ง
สีใดจั่งสิงาม สีนี้เข้ากันบ่ เอาสีหยัง สีหยัง
สีฟ้า
ฟ้า
หรือว่าสีชมพูก่อนก็ได้ยาย
ขาวกับชมพูเนาะ
จ้ะ สีชมพู ต่อไปก็เป็นสีฟ้า เพิ่งมาทำครั้งแรก แต่ว่าบังคับเลือกให้คุณยายใช้สีอะไรบ้าง ต่ออีกชั้นต่อไป อ๋อ ชั้นต่อไปก็คือเฮ็ดคือกัน
จ้า
ก็เกี่ยวเกี่ยวเลย
ถามกันบ่ได้เด้อติ ถามกันลืม ว่าจะสิเว้า จะเว้า เว้าบ่ได้แฮงลง